หนวดยาวรุงรังผมยังบ่ทันตัดอยากมีความฮักแต่อุปสรรคคือเขาย่านอยู่น้ำป่าน้ำดงขี่รถอ้อมบ้านกินเหล้าคืองาน ขายถ่านคืออาชีพเสริมทาแป้งหน้าขาวเบิ้นเวิน แบกเสียมอ้อมบ้านอยากมีผู้สาวนำเขาจักคนแต่บ่มีไผสนทรงโจรเขาย่านเสื้อยืดกางเกงยีนขาดป้องป่องดากผมกะยาวกากซา อย่าไปร้านค้าเขาว่ามาปล้น สิเฮ็ดจังใด ขอเบอร์เขากะยาน ต้องขั้นเด็ดขาด วางแผนการปล้นขี่รถปาดหน้ายังเบิ่งเข้าไปหาผู้หนึ่งเบื้องหลังผู้หนึ่งเบื้องหน้าผู้หนึ่งตัวตาผู้หนึ่งเบื้องทาง ซ้อมเบิ่งให้ดี อย่าให้มี ไผมาขัดขวาง เป็นผู้ชายทรงโจรแต่ไอ้มาปล้นจริงใจบ่ได้ปล้นตังไอ้มาปล้นใจ ส่งมาให้เบิดมีอยู่เท่าใดหัวใจของนาง มีอยู่จักห้องส่งมาให้เบิดเจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้ายากยกมือขึ้นมานี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผม ผู้บ่าวทรงโจรนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะครับผม สิเฮ็ดจังได้ ขอเบอร์เขาก็ยาน ต้องขั้นเด็ดขาด วางแผนการปล้นขี่รถปาดหน้ายังเบิ่งเข้าไปหาผู้หนึ่งเบื้องหลังผู้หนึ่งเบื้องหน้าผู้หนึ่งตรวจตาผู้หนึ่งเบื้องทาง ซ้อมเบิ่งให้ดี อย่าให้มี ไผมาขัดขวาง เป็นผู้ชายทรงโจรแต่ไอ้มาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังไอ้มาปล้นใจส่งมาให้เบิดมีอยู่เท่าใด หัวใจของนาง มีอยู่จักห้องส่งมาให้เบิดเจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้ายากให้ยกมือขึ้นมานี่คือการปล้นมาปล้นหัวใจ เป็นผู้บ่าวทรงโจรแต่ไอ้ซาปนจริงใจบ่ได้ปนตังไอ้มาปล้นใจ ส่งมาให้เบิดมีอยู่เท่าใดหัวใจของนาง มีอยู่จักห้องส่งมาให้เบิดเจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้าหยา ยกมือขึ้นมานี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ ฝากไว้ด้วยครับหนึ่งผลงานเพลงครับผมผู้บ่าวทรงโจรนะครับผมก็ไว้จะเจอผมใหม่ในบทเพลงถัดไปนะครับผมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้แก่ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องแล้วครับผมก็ไว้เจอเจอผมใหม่ในบทเพลงถัดไปครับผมสวัสดีเพลงนี้ครับผมสวัสดีครับ